เจ้าหน้าที่เขตทุ่งใหญ่ลาดตระเวนรวบ2โจ๋นายพรานชาวจังหวัดตากกลางป่าของกลางซากค่างแว่นถิ่นเหนือกำลังถูกเผาพร้อมอาวุธปืนเครื่องกระสุนอีกเพียบวันที่ 20 มีนาคม 2566 นายอนันต์ โพพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เปิดเผยว่า จากนโยบายของนายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ให้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและสัตว์ป่าในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัดจากกรณีข้างต้นล่าสุดวันที่ 19 มีนาคม 2566 นายมานะเพิ่มพูลผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สบอ.3 บ้านโป่ง นายศุภฤกษ์กลั่นประเสริฐ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกออกลาดตระเวนไปตามพื้นที่รับผิดชอบ จนกระทั่งเวลา 17:45 น.เจ้าหน้าที่พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยมีพฤติกรรมล่าสัตว์ป่า ซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณป่ายอดห้วยหม่องดง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงได้กระจายกำลังกันปิดล้อม จากนั้นจึงแสดงตัวและสามารถจับกุมนายพรานเอาไว้ได้2คนประกอบด้วย นายดาวทองงามยิ่งอายุ 23 ปี อยู่บ้านเลขที่ 163 หมู่ที่ 8 บ้านแม่จันทะ อำเภอแม่จันจังหวัดตาก และนายภูริกาญจนเจริญชัยอายุ 20 ปี ไม่ทราบบ้านเลขที่ อาศัยอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านแม่จันทะ อำเภอแม่จันจังหวัดตาก จากการตรวจพบของกลางซากค่างแว่นถิ่นเหนือกำลังถูกเผาจำนวน1ซากอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ปืนแก๊ป1กระบอกอาวุธปืนยาวขนาด 22 ติดลำกล้องบรรจุเครื่องกระสุนปืนขนาด .22 จำนวน5นัด1กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด .22 จำนวน8นัดลูกตะกั่ว2กระปุกดินปืน1ขวดพร้อมอุปกรณ์การกระทำความผิดอื่นๆรวมทั้งหมด32รายการ หลังจากเจ้าหน้าที่จดทำบันทึกเรื่องราวแล้วเสร็จจึงคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย 6 ข้อหาหนักประกอบด้วย 1. ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 12 ประกอบมาตรา 89 2. ฐานร่วมกันครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 17 ประกอบมาตรา 92 3. ฐานร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 53 ประกอบมาตรา 96 4. ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 มาตรา 54 ประกอบมาตรา 92 5. ความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ซากสัตว์ป่าหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นใดที่มีอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่บุคคลได้มาจากการกระทำความผิดหรือซากสัตว์ป่าหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่า ที่ได้มาจากการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้อาวุธเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ที่ได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือมีไว้เพื่อใช้กระทำความผิดตามมาตรา 55 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 หรือมาตรา 67 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 ให้ริบเสียทั้งสิ้นโดยไม่ต้องคำนึงว่าเป็นของผู้กระทำความผิดและมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่มาตรา 109 และ 6 สำหรับความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนพุทธศักราช 2490 ขอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการแจ้งความกล่าวโทษตามฐานความผิดต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานสำหรับนายพรานทั้งสองที่ถูกจับกุมได้พร้อมของกลางในครั้งนี้เป็นชาวจังหวัดตากซึ่งจังหวัดตากมีพื้นที่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกอำเภอสังขละบุรีจึงถือว่าเป็นการเดินทางมาล่าสัตว์ป่าข้ามจังหวัดอย่างแท้จริง